อย่ามา เชิญ เจ้าหักอายได้บ่ ขอให้อายได้เป็นผู้ครอง
นี่ครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่าเป็นวินาทีสุดเศร้าก็ว่าได้นะครับจากคนที่เคยร่วมงานกันนะครับบนเวทีเนี่ยเคยยืนอยู่ข้างๆกันร้องเพลงทำการแสดงโชว์ด้วยกันแต่วันนี้ไม่มีแล้ว ทีมงานแล้วก็เพื่อนร่วมงานของนิวมุกดานะพระเอกหมอลำชื่อดังของวงหมอลำคำผุนร่วมมิตร ปล่อยโฮร้องไห้กันกลางเวทีครับขณะทำการแสดงอยู่ ในวันที่ไร้เงาพระเอกหมอลำอย่างนิวมุกดา หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ชาวเน็ตเนี่ยร่วมกันส่งกำลังใจเป็นจำนวนมากนะครับ ย้อนไปนะครับผู้ชมครับเป็นข่าวที่ช็อกวงการพระเอกหมอลำดังนิวมุกดาหรือนายวัชรบูลมาลาสายอายุ 33 ปีพระเอกประจำทีมงานคำผุนร่วมมิตรประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตที่จังหวัดบึงกาฬ สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับครอบครัวทีมงานและเหล่าแฟนคลับเป็นอย่างมาก เมื่อวานนี้ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะครับก็มีการโพสต์คลิปวงหมอลำคำผุนร่วมมิตรของพระเอกนิวมุกดาที่ต้องขึ้นทำการแสดงในวันที่นิวมุกดาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต โดยระบุข้อความว่าเสียใจแค่ไหนก็ต้องทำหน้าที่ RIP นิวมุกดาสู้ๆพระเอกของเรา นี่ โดยในคลิปนะครับบรรดาหมอลำที่ขึ้นไปทำการแสดงบนเวทีต่างพากันปล่อยโฮเพราะการจากไปอย่างกระทันหันของพระเอกนิวมุกดา แต่ด้วยสปิริตในการทำการแสดงนะครับก็ต้องดำเนินการแสดงกันต่อไป แม้จะเสียใจแค่ไหนก็ตามบางคนเนี่ยยืนร้องไห้บางคนต้องหันหลังเข้าเวทีเพื่อเช็ดน้ำตาทำเอาแฟนคลับหมอลำด้านล่างเนี่ยรู้สึกสะเทือนใจกับเหตุการณ์นี้มากครับ
พี่ได้เจ็บสีความช้ำอย่ามา เชิญ เจ้าหักอายได้บ่ ขอให้อายได้เป็นผู้ครองสายตาเธอให้กันมามองหากอายไม่บอกเป็นผู้ครองของเธอ มีความที่ไทย ว่าภาวนา
นี่ครับ ก็ต้องบอกว่าสะเทือนใจจริงๆนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปมีคนเข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากนะให้กำลังใจทีมงานหมอลำคำผุนร่วมมิตรเนี่ยบางคนก็บอกว่าเห็นแล้วเนี่ยต้องร้องไห้ตามเลยจริงๆนอกจากนี้หลายคนก็บอกว่ายอมรับในสปิริตของทีมงานจริงๆมันยากมากนะในสถานการณ์แบบนี้จริงๆต้องหยุดแต่งานเจ้าภาพ มีงานไว้แล้วนะครับเจ้าภาพเนี่ยจ้างงานไว้แล้วก็ต้องลุยกันต่อไปสู้ๆ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับทีมงานทั้งหมดครับ